หากคุณต้องการพวงกุญแจที่มีแต่ความชิบหาย เราขอแนะนำพวงกุญแจ Jinzwaru ผลิตด้วยอะคริลิกชั้นดี แข็งแรงแตกหักได้แต่ยากใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการใส่ให้เหลท่อ ใส่เต้นเคป๊อป หรือใช้เป็นดาวกระจายกำจัดศัตรู หรือจะใช้เป็นเครื่องรางให้เล่นเกมได้เก่งขึ้น เดี๋ยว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 ว่าแปลกๆแล้วเนี้ยได้เหรอวะ ได้ดิวะ สั่งซื้อวันนี้เลย เสนอราคาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท สั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook Jinzwaru หรือทาง Shoppee ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปซื้อเลย สิทธิพิเศษหากสั่งภายในช่วงนี้ สามารถ request ข้อความอะไรก็ได้ หลังพวงกุญแจด่วนมีจำนวนจำกัด สั่งมาแค่นี้
รีบๆซื้อกันด้วยนะจ๊ะ
Welcome to my crew จิมรู้เฮียสวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ และหลายคนก็คงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ ทุกคนต่างทราบดีนะครับว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของการเตรียมตัวที่จะเจอกับสุดยอดอีเวนท์ที่ใหญ่ที่สุดสำหรับเกม League of Legends นั่นก็คืออีเวนต์ Ruination ซึ่งหลายคนนะครับก็ถามเข้ามาว่าพี่ครับสรุปว่าอีเวนต์ของ Ruination เนี่ยตกลงว่าจะมาเมื่อไหร่ แล้วจะมีแชมเปี้ยนตัวไหนโผล่มาบ้างนะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยจะมาพูดถึงทฤษฎีที่เป็นไปได้ และแชมเปี้ยนที่อาจจะมาในอีเวนต์ต่อไปครับก่อนอื่นต้องกล่าวก่อนเลยนะครับว่าอีเวนต์ Ruination เนี่ยเป็นอีเวนต์ที่ยิ่งใหญ่มากๆ ยิ่งใหญ่ถึงขนาดว่าส่งผลกระทบกับทุกเกมในค่าย Riot Game ไม่ว่าจะเป็นเกม League of Legends League of Legends Wild Rift Team Fight Tactics Legends of Runeterra หรือแม้กระทั่งเกม เอฟ พี เอส อย่าง Valorant เองก็ตาม ทุกเกมนะครับมีผลกระทบหมด และอีเวนต์นี้นะครับยิ่งใหญ่ถึงขนาดว่าค่ายเกม Riot เนี่ยต้องสร้างเกมใหม่อีกเกมหนึ่ง ซึ่งจะเป็นการรวมตัวเหล่าแชมเปี้ยนเพื่อที่จะไปตบตัวของเวโก้นั่นเอง ซึ่งเกมนั้นชื่อว่า Ruined King ซึ่งเกม Ruined King นะครับจะว่าด้วยสุดยอด หก แชมเปี้ยนนะครับจะรวมตัวกันไปตบเวโก้และประเด็นที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือในบทพูดของเกม League of Legends ในเวอร์ชัน พี ซี ได้มีการเปิดเผยข้อมูลสำคัญครับ ซึ่งในข้อมูลนี้นะครับนั่นก็คือ Miss Fortune ตัวละครหลักของเกม Ruined King ได้พ่ายแพ้และกลายเป็น Rune Miss Fortune เรียบร้อย และแชมเปี้ยนตัวต่อไปที่จะเข้ามาเป็น Sentinel of Light นั่นก็คือแชมเปี้ยนใต้ทะเลลึกอย่างไปซึ่งเรียกได้ว่าผิดคาดกันมากๆเลยครับ ตัวผมเองนะครับก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับว่าตัวของไปนั้นจะสามารถเป็น Sentinel of Light ได้ยังไงนะครับ แต่ว่าถ้ามาแบบนี้แล้ว ซึ่งปกติแล้วครับตัวของไปเองก็ชอบล้างแค้นอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นการที่จะล้างแค้นให้ตัวของ Miss Fortune เนี่ยก็น่าจะเป็นอีกเป้าหมายหนึ่งที่ตัวของไปอยากจะทำนั่นเอง แต่ว่านี่ก็อาจจะเป็นการ spoil เนื้อเรื่องของเกม Ruined King ไปแล้วก็ได้นะครับส่วนข้อมูลสำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือแชมเปี้ยนในอนาคตที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในเกม League of Legends Wild Rift ในส่วนนี้นะครับผมเองก็ไม่กล้า confirm นะครับแต่ที่ยืนยันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวของ Senna และตัวของ Lucian นั้นมาแน่นอนในเกม League of Legends Wild Rift นะฮะ แต่ก็มีแชมเปี้ยนอีก สอง ตัวละครด้วยกันที่มีการพูดถึงโดยผู้พัฒนานะครับ นั่นก็คือตัวของยอริกและตัวของมาลคายซึ่งเรปทีนะครับเป็นหนึ่งในทีมงานของ Riot ก็ได้ออกมาพูดผ่านทาง Reddit อย่างชัดเจนว่าไม่ต้องห่วงแล้วนะครับ พวกเรานั้นไม่ลืมตัวของยอริกอย่างแน่นอน เพราะตามเนื้อเรื่องนะครับผมตัวของยอริกนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่รับผลจากการที่ตัวของเวโก้นั้นได้ทำการเปลี่ยนเกาะ Blessed Isle ให้กลายเป็น Shadow Isle ถึงแม้ว่าตัวของยอริกเองนะครับผมจะมีร่างกายเปรียบเสมือน Undead แต่จิตใจของเขาครับยังคงความเป็นมนุษย์อยู่ ซึ่งเป้าหมายของยอริกนะครับนั่นก็คือต้องการที่จะถอนคำสาปและเปลี่ยนให้เกาะ Shadow Isle กลับมาเป็น Blessed Isle อีกหนึ่งครั้ง รวมถึงตัวมอลคายนะครับที่มีชะตากรรมคล้ายกับตัวของยอริกซะเหลือเกิน ซึ่งเจ้านั้นนะครับก็มีความแค้นกับตัวของเวโก้ไม่ต่างกันเลยครับ ดังนั้นก็ต้องมารอลุ้นนะครับว่าแชมเปี้ยนสองตัวนี้จะถูกเพิ่มเข้ามาในเกม League of Legends Wild Rift ใน patch ต่อๆไปหรือเปล่า แต่ผู้พัฒนาได้ทำการยืนยันแล้วว่ายังไงซะเขาสองคนนี้นะครับก็น่าจะมีเนื้อเรื่องหรือว่า interact บางสิ่งบางอย่างเข้ามาในเกมอย่างแน่นอน พี่ครับแล้วสรุปใน patch ต่อไปเนี่ยจะมาวันไหน จะมาปลายเดือนนี้ต้นเดือนหน้า หรือว่าวันที่ แปด กันแน่ จะมาวันไหนกันแน่ครับ ไม่ว่าจะเป็นปลายเดือนนี้ ซึ่งวันนี้มันก็วันที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะ หรือว่าจะเป็นในช่วงต้นเดือนวันที่ หนึ่ง ไปเลย หรือว่าจะเป็นวันที่ แปด ส่วนตัวแล้วนะครับ ตัวผมเองเนี่ยพูดตรงๆว่ายังไม่มีข้อมูลในส่วนนี้อย่างชัดเจน แต่ถ้าเกิดว่าเรานะครับทำการอิงตามข้อมูลที่เราเคยได้ประสบพบเจอกันมานั่นก็คือ ในปกติแล้วนะครับในการอัพ patch หรือว่ามีการเพิ่มกิจกรรมต่างๆเข้ามาทางเกม League of Legends Wild Rift หรือว่าเกมอื่นๆในค่ายเกม Riot เนี่ย ส่วนมากแล้วนะครับจะมีการอัพในวันพฤหัสบดี ซึ่งถ้าเกิดว่าเรานะครับทำการอ้างอิงตามข้อมูล ก็จะมีทฤษฎีเกิดขึ้นประมาณ สอง ทฤษฎีได้ครับในการอัปเดต patch สองจุด สาม บี นั่นก็คือทฤษฎีแรก patch สองจุด สาม บี จะถูกเปิดเผยและถูกอัพมาในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม โดยข้อมูลที่สามารถนำมา support ในทฤษฎีนี้ได้นั่นก็คือ ปกติแล้วในเกม League of Legends Wild Rift เนี่ยถ้าจะมีการอัปเดต patch ใหม่ อัปเดตแชมเปี้ยนใหม่หรืออะไรก็ตามเนี่ย ภายในช่วงระยะเวลา สองถึงสาม วันก่อนที่ patch จะทำการอัปเดต จะมีการปล่อยข้อมูลของแชมเปี้ยนต่างๆ ออกมาชิมลางอาทิเช่นนะครับในกรณีของ patch ล่าสุดที่มีการปล่อยข้อมูลของ Irelia และตัวของ Riven ทางเพจต่างๆในเกม League of Legends Wild Rift ก็มีการปล่อยข้อมูลอาวุธนั่นนู่นนี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาบของ Riven หรือว่าจะเป็นมีดบินของ Irelia เองก็ตาม ซึ่งก็จะมีการปล่อยเป็น pattern นะครับ นั่นก็คือวันแรกปล่อยตัว Riven วันที่ สอง ปล่อยตัว Irelia และวันที่ สาม ก็มีการปล่อย patch ออกมา ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับในวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ยก็มีการปล่อยตัวปืนคู่ของตัว Lucian และในวันที่ ยี่สิบเก้า สดๆร้อนๆเลยครับก็มีการปล่อยอาวุธของตัว Senna ออกมา ดังนั้นครับมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับว่าในวันที่ สามสิบ หรือในวันที่หนึ่งเนี่ยอาจจะมีการเปิดเผยข้อมูลสำคัญ หรือถ้าหนักสุดเนี่ยก็อาจจะมีการปล่อยอัปเดต patch สองจุด สาม บี กันเลยทีเดียว ซึ่งในทฤษฎีนี้ก็เป็นไปได้สูงมากเหมือนกันครับ ส่วนทฤษฎีที่สองนะครับนั่นก็คือทางผู้พัฒนาครับต้องการที่จะปล่อยให้ patch เนี่ยดำเนินไปเหมือนกับในเวอร์ชั่นของ พี ซี และมีการปล่อยกำหนดการออกมาแล้วอย่างชัดเจน นั่นก็คือวันที่ แปด กรกฎาคม ซึ่งก็เป็นวันพฤหัสบดีเหมือนกันครับ ซึ่งในข้อมูลส่วนนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือมากด้วยนะครับ อย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดว่าเราไปทำการแก้ puzzle ต่างๆนะครับ ในเว็บไซต์ของเกม League of Legends ในกิจกรรมของ Ruination จะทำให้เรานะครับผมได้เห็นวันกำหนดการอย่างชัดเจนของอีเวนต์ Sentinel of Light ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งจะเป็นการยืนยันแล้วว่าอีเวนต์ของ Sentinel of Light หรือ Ruination นะครับจะมีการเริ่มต้นในวันที่ แปด กรกฎาคม จนถึงวันที่ สิบ สิงหาคมเลยทีเดียว นั่นคือการกินระยะเวลา หนึ่ง เดือนเต็มๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าพูดแบบนี้นะครับนั่นก็หมายความว่าทฤษฎีนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงมากครับดังนั้นเพื่อนๆนะครับผมก็ต้องมารอลุ้นกันว่าในวันที่ สามสิบ หรือวันที่ หนึ่ง ที่กำลังจะถึงนี้จะมีอะไรปล่อยออกมาหรือเปล่า เช่นตัวของ Cinematic หรือว่ากำหนดการต่างๆ ถ้ามีการปล่อยออกมา นั่นก็แปลว่าทฤษฎีหนึ่งถูกต้องครับ หรือถ้าเกิดว่าผ่านวันที่ หนึ่ง ไป ก็ต้องรออีกทีวันที่ แปด ตามที่ในรูปนั้นได้ทำการ spoil ออกมา แต่ที่แน่ๆนะครับแชมเปี้ยนที่จะมาเนี่ยก็มี สอง ตัวแล้วแน่นอน ก็คือตัวของ Lucian และ Senna อย่างที่ผมบอกไป ส่วนตัวละครอื่นที่ปรากฏตัวออกมาในภาพ splash art อย่างเกวนและตัวละครใหม่อย่างอาร์คชานอันนี้ยังไม่มีข้อมูลใดๆหลุดออกมาเลยนะครับ ดังนั้นผมเองไม่สามารถที่จะ confirm อะไรได้เลยครับ แต่มันก็มีทฤษฎีหลายสิ่งหลายอย่างเพิ่มเข้ามาครับ นั่นก็คือทฤษฎีแรกแชมเปี้ยนใหม่อย่างอาร์คชานจะถูกเพิ่มเข้ามาใน patch สองจุดสี่ ปฏิเสธไม่ได้นะครับผมว่าตัวละครอย่างอาร์คชันนั้นเป็นตัวละครที่ฮอตฮิตที่สุดในปัจจุบันนี้ เพราะหลายคนนะครับผมคาดหวังและอยากให้ตัวของอาร์คชันนั้นเข้ามาในเกม League of Legends Wild Rift อย่างแน่นอน ซึ่งผมเองก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับ ตัวละครอาร์คชันนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นตัวละครม้ามืดแล้วก็น่าจะเป็นตัวละครล่าสุดแล้วนะครับที่จะเข้ามาในเกม League of Legends ส่วนใน Wild Rift นะครับยังไม่มีการประกาศชัดเจน แต่ผมเชื่อซะเหลือเกินครับว่าตัวอาร์คชานยังไงนะครับก็ต้องเข้ามาในเกม League of Legends Wild Rift อย่างแน่นอน ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับไฟล์หลุดต่างๆของอาร์คชานนั้นยังไม่มีออกมาเลยนะครับ รวมถึงแชมเปี้ยนตัวอื่นนะครับอย่างตัวของเกวนเวโก้เองเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีไฟล์หลุดออกมาเลยนะครับ ดังนั้นผมไม่สามารถที่จะยืนยันได้เลยว่า สอง ตัวละครนี้จะถูกเพิ่มเข้ามาหรือเปล่า ถึงแม้ว่าจะมีส่วนในอีเวนต์นี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะถูกเพิ่มเข้ามาในเกม League of Legends Wild Rift แต่อย่างใดนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าสุดยอดแชมเปี้ยนตัวละครสำคัญอย่างเวโก้และตัวของเกวนนั้นจะถูกเพิ่มเติมเข้ามาเมื่อไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าตัวของเวโก้จะถูกเพิ่มเติมมาในตอนนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าบั๊กกระจายแน่นอนครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับมีทฤษฎีอะไรที่น่าสนใจ หรือต้องการจะตอบหรือถามคำถามต่างๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับยิ่งคุยกันเยอะๆยิ่งดีครับส่วนคำถามถามว่าเอ้าแล้วตกลงว่า re-rank วันไหนนะครับก็ทำคลิปไว้แล้วเรียบร้อยนะครับผมก็สามารถไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับยังไงนะครับก็ขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift นะครับที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift นึกถึง Jinzwaru ก่อนจากกันนะครับขออนุญาตฝากสปอนเซอร์นิดนึงนะครับผมกับ ChiliPay นะครับผมเว็บเติมเกมที่สามารถไว้ใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆนะครับสามารถทักไปที่เพจโดยตรงนะครับโดยที่เข้าไปที่เพจ Facebook นะครับหรือว่าจะกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะครับหรือเกิดใครมีไลน์นะครับก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยครับบนหน้าจอตอนนี้ ถ้าเพื่อนๆเติมแล้วเรียบร้อยนะครับอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับท่านเพื่อนนะครับผมอยากติดตามข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift หรือว่าความคืบหน้าต่างๆเนี่ยสามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับผมและเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเป็นครอบครัวเดียวกับ Jinzwaru ก็อย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากหาเพื่อนเล่นเกม Wild Rift หรือว่าเกมต่างๆเนี่ยรวมถึงพูดคุยกับผมก็สามารถเข้าร่วม Discord Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับและอย่าลืมไปกด Subscribe ช่องรองของผมด้วยนะ Execute ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า